กับสบายดีสบายดีกันอีกคือหนึ่งพี่น้องไงเนาะมาต่อกันอีกคลิปนี้ ทางสร้างเพิ่นกำลังเทอัน กันเปื้อนไว้อันมื้ออื่น บ่เมื่อบ่เทนี่แล้วบ่สิเมื่อ สิแล้วแหละ จะคุมชุดท้ายบ่บัดนี้ คุมชุดท้าย
พอเด้อันเฮ็ดอ่างใหม่
โอ้สิเฮ็ดอันพอกมันใหม่ คือเฮ็ดอยู่กลางแดดแท้ <coughs> ย่างมาซองมันก่อน <coughs> บ่มีโฮมติมีแต่แพร่ต่างกั้งนะเนาะ <coughs> เอ้ เทเรียบร้อยบาดนี้ กันเจียน มื้ออื่นแล้วก็มาตั้ง <coughs> เอ้าลืมเอ็มร้อยเด้อนี่สร้างเด้อ
บ่ได้กินมาครับบ่
เด้
เอาเด้อเอ็มร้อยของมันเด้อ
<laughs>
คอยจับแล้วคอยจ้องแล้วน่ะ
หาแป้นสั่นนี่มาปกไว้ให้เพิ่น <coughs> เอาคือว่านอนกินนี้ตื่นอีกเลย บ่นอนบ่ผมหา โอ้เราเรียกลิ้นบ่
ให้เพิ่นนอนพอดีให้เพิ่นนอนแล้วก็เฮ็ดเวียกเลย
เอ้าเอ้าเอ้า เฮ้ยทางนี้คือบ่ดึง พี่พี่พี่ กระ
จ้ะ
เอ้ สบายดีป้าลุงนะบ่ สบายดีป้าลุงนะบ่ นั่นเอ้พุ่นว่า ระวังขี้เหงื่อแหล้วเนาะยันแต่ขี้เหงื่อแล้วนั่งนี่สิ
ลมพัด ตอนเช้านะใครแหน่เพิ่นลมผู้เดียวได้ตื่นแต่เช้าแล้วก็ลมผู้เดียว
โอ้อ๋อติ
แม่น
อากาศเย็น
แม่นอากาศเย็นแล้วก็ จน8 โมงพู้นจั่งแบบว่าอยากกินนมบัดนี้หั้นนะ คันตอนเช้านะเฮ็ดเวียกได้หลายอยู่ตอนเช้า แต่ตื่นมาเพิ่นก็บ่ไห้เด้เพิ่นก็ลิ้นผู้เดียวเพิ่น
แบบอากาศเย็นเนาะเด็กน้อยนี่บ่อากาศเย็นแล้วเจ้าลิ้นบ่ อื้อ อื้อ <laughs> เอานอนสูงกิ่งปุ๊กลงหันเลยเนาะ โอ้ ไวเด้เพิ่นเฮ็ดมื้ออื่นเพิ่นก็มาย่อขึ้นแล้วสะพนเด้มื้ออื่นนี่
แม่น
เพิ่นมาย่อขึ้น
นั่นแหละเพิ่นไวอยู่เพิ่นเฮ็ดหยังก็ คือว่าแล้วเพิ่นชำนาญเนาะ
แม่นเพราะคันเราบ่เฮ็ดผิดพวกอันทางเพิ่นพากันขุดขุมหั้นเราแฮ่งบ่นั่นเด้อนี่เรา
แม่น บ่ความจริงเพิ่นสิยับเข้าไปบ่แล้วเพิ่นเอามาชิดกับเบื้องนี้
แม่น บ่ข้อยคิดว่าเพิ่นสิบ่ทันได้ถมก็ข้อยสิบ่เว้า
อ๋อ
ข้อยคิดว่าเพิ่นไว้ให้สร้างอันนั่นเองบ่ข้อยว่า
โอ้คันยับเองก็สามท่อเรียนแล้วมันจะยับอยู่ได้
<laughs> ข้อยเลยว่าเอ้าบัดมามื้อนี้ว่าถมแล้วก็อย่าเพิ่นก็เลยยับไปพี่ก็เลยห่าง ติ เก็บไว้เด้อเล็กแต่ปานตะปูเจ้าสะพนเอ้ย อ๋อ ผักหญ้าเราออกเบิดแล้วบ่ทันได้ปลูกบ่ตัวนี้
ยัง มื้อน่ะว่าสิไปซื้อในผักหอมก็ ย้านน้องเพิ่นให้แหน่อันนี้เพิ่น
พอดีแล้วทางหลังบ้านนี่เฮ็ดปลูกผักเลยเต็มเบิดเลย บ่มีผู้อยู่นำลาวเนาะอยู่ไกลไม่เท่าล่ะ
ถ้ามื้อใดได้ออกเมือหรือว่าเพิ่นมาจั่งสิบอกเพิ่น
แม่นพี่ ว้าเด้อ เฮาก็โอ้ทางสาวนวลออกมาเลย แม่บ้านกลับบ้านแล้วเฮาก็ได้ตะเวนค่ำ เสาเพิ่น หากะมา
12
12ต้น
แม่นยังสาม
ยัง3ต้นบัดนี้
ยังสามต้น
หักบล็อกนี่มีแล้วเนาะ
โดย
โอ้คันสิตั้ง เสาขึ้น ก่อแอวเทคานกะงบก็หลายเติบได้ค่าสร้างอีกเนาะ
โดย
<coughs>
อันนี้แหละคันบ่มีหยังก็นอนอยู่นี่ก่อน
นอนท้าอยู่นี่แหละเราสะพน <laughs> แม่นบ่เป็นหยังนอนท่าอยู่นี่แหละ
ยังบ่มีหยังก็นอนท่าก่อน โดย เพิ่นเมื่อยนอนเพิ่นหั้นสิขึ้นดอก
<laughs> เนาะ ระวังเด้อระวังคนน้อยเด้อผู้ ห่าน ว่าซั่น ใครในเด้นี่ตะเว้นเริ่มมันอ่อนลงแล้วก็ได้
แม่น
โอ้ เด้อ โอเคอะเดี๋ยวสิกลับไปอัน ทางนั้นก่อนเด้อคราวหนึ่งเด้อเดี๋ยวข้อยก็สิกลับแล้วมื้ออื่นสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกปกติสะพนเลยเพราะว่าเพิ่นสิมาเอาเสาอันนี้ขึ้นเด้
โดย
เพิ่นสิมาเอาเสาห้องน้ำขึ้นแล้วก็เพิ่นก็สิเทคานหยังก็สิก่อนั่นขึ้นเลยเพิ่นว่า
โดย โดย
ติดตามไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดส่ำใดแน่เนาะสิเฮ็ดได้ส่ำใดเฮาก็ได้ว่าซั่นข้อยก็สิกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อสะพนเด้อ
โดยขอบใจหลายเด้อสบายดีเดินทางปลอดภัยค่อยไปค่อยมา
เด้อเด้อ <laughs> โดยเนาะมาพี่ ทางสร้างเพิ่นกะ เกียมเครื่องเกียมของกำลังสิเมื่อโอ้พี่สาวเรา งามปานหยังมาแล้ว12ต้น ยังอีก3ต้นแล้วว่ะโอ้ โอ้คักอีหลี ทุกอย่าง เมื่อกี้นี่ก็ ตะเวนค่อยคำลงแรงเนาะ เทตีนกันเปื้อนไว้เลยทางห้องน้ำเฮาก็ได้ <coughs> ผู้ทางสาวนวล เมื่อบ้านเมื่อซองได้บาดนี้ เฮาก็ นั่นแหละเรียบร้อยเนาะสาวนวลเนาะ เมื่อกี้นี่ห้องตายกากสาวนวล
พอต้นแห้งห้องกินนี่
เป็นได
โยห้องยันต่อตอด
กำลังนั่งกินข้าวดีๆเนาะ
แม่นเป็นตาย้านเนาะสองเทื่อได้มื้อนี้
ว้างดเด้
มื้อกลางเว้นนี่อยู่เฮือน ลุงน้อย แมงใหญ่บ่
นั่งกินกะ มันใหญ่ บัดนี้ประคองแท้เลยเมื่อกี้นี่ แม่ตัดคลิปบ่
บ่แม่นกำลังแต่งผ้าผูกทางสามก็สิเมื่อแล้วได้ผูก
อ๋อโดย สิเมื่อคือกันแหล้วเราก็ได้ โหไวได้เพิ่นก็ได้ เทคานสำเร็จเลยเนาะ
แม่นแม่น
ทางสร้างก็ได้มื้ออื่นเพิ่นแหละสิให้เพิ่นอัน นั้นตานางน้องเมย์ให้ โห
อืม
โอ้โตเฮ้ย มาคันเดียวกันบ่เช้านี่ ไม่ได้บ่ยอดน่ะ ฮะ อ้าวบัดนี้เฮ็ดได้บัดนี้ ปะพี่บ่ บดเลย อ้าว
ใส่มันก็จะบางเลย
ตีนหัวสิเอาไปจอดก่อนบ่บัดนี้
บ่ได้ขี่เมื่อเลย
บดเลย บดมาเลยติโอ้ยเนาะ
เนาะเอาเปลี่ยนเอาตีนตัวนี้ไปใส่แล้วก็ ตีนนี้ลงมาใส่พี่
อ๋อเพิ่นสิเปลี่ยนตีน ให้เด้อละสร้างไข่ มันคือข่อยนี่สร้างมากซื่อแหล้ว
มันอากาศร้อน
อันแล้วตุ่มผ้าอันเมียนข่อยเว้าอยู่
อย่ามันสุกเข้าไปห่าน
มันใส่เล็กแต่ปูมัน
พวมก็สุกเข้าไปน่ะมันยังบ่ได้หัว
เอ้าแม่น
พวมมันเสียรถออกอะแม่น้องมวยเสียรถออกมา
บัดนี้ก็เลยโยกเข้าไปเมียนระวังเด้อสาเหยียบพ่อเก่า
หากันได้รถบ่ได้ มันใจได้
รถบ่เป็นใจเราบ่มีตาซ้ำบ่จัก
โอ้บ่ย่านดอกย่านแต่มัน รู้จักบ่ได้
อ๋อ
เมื่อกี้มาเมื่อเช้ามันอยากดับมันก็ยังดับ
ตีนมีแต่ตีนใหม่ๆ
<laughs> ว้าพี่ทางพี่ก็บ่ได้มีฮอดอันลูกยางโกนเปิ้งเยอะ
รถใส่งานนี่ซื่อๆรถแก่
อืม
สวนไปสวนนี่ซื่อ
แบบว่าขี่ เรือนั่นเลยนะรถก็ได้
ถิ่มสองเทื่อเลยรถคันนี้นะ
<laughs> อันนี้
ถิ่มแล้วเอามาแปลงใส่ รถคันทำอิฐเด้อนี่
เออ ที่
หาเงินไปกรุงเทพหาเงินซื้อ
เออใส่คุ้มค่าคักอหลีโล
ใช่ แต่หลายปีเลย
จนมันเฒ่าปานนี้
<laughs> ยังขี่ได้อยู่ติ เออ
ตีนเบื้องนั้นมาให้เบื้องนี้
เออ เราเอาแต่
ได้ดอกมันตีนจะกลัว
เราสิเอาตัวนี้มาล่ะ
บัดสิเมื่อนะมันไปเฮ็ดเช่นบาดนี้
มันอยากให้เศร้าเมื่อย
เฮ้ยครับ งมลงอีก ไม่แห้งเลย
อืม ทางนั้นก็บ่มีตีนเด้ทางนี้ก็บ่มีตีน กระเจแล้วคักแซ่บ เบิ่งนี่จะคือสร้างซ่อมรถซ้ำบ่ย้อน
เป็นเบิดได้
แม่นบ่โอ้
นับแต่ผ้าจักผ้ายักผ้าเบิด
โอ้ <laughs> บัดเอาเข้าเด้
แล้วเข้านะครับน็อตเรือนะ
<laughs> แม่นบ่
มีสองแนวน็อตบ่พอกับน็อตเรือ
เรื่องผ้า เรื่อง
เออ
บ่พอบ่ดี
ผ้าเนี่ยฮะเรื่องผ้าเจ้า
ไขออกไขออกว่าบัดสิเอาใส่ว่าน็อตเรือ
ผ้าเจ้าผ้าจักเนี่ยครับประกัน
เออ <laughs> พาได้เบิดว่าติ
ประกอบเด้อ
<laughs> บ่เหลือก็เบิดติ
อุ่นเครื่องทะผู้ก็ดี
บ่ได้ได้แล้วว่ะคันอุ่นเครื่องหมู่สิเมื่อปะ
เมื่อยังไปแล้วเด้อแวะห้านบักแวะนี่ได้เหมือน
ต่อนะ
โอ้ทางลูกสาวกะ โอ้ เด้อ ฮะ รถละตีนห้วยล่ะ น้ำหาเปิดใส่เต็มไปเด้อล่ะเด้อเพราะว่าย่านมันห่าวเนาะเดี๋ยวแม่บุญสิกลับเด้อวันนี้เด้อ สบายดีป้าลุงเด้อ เบี้ยมักพริกนั่นบามือฮดมือหนึงน่ะฮดเอาอยู่พุ่นห้อยใส่มันในบางๆเด้อ
รถมันดูลายมันตาย
โอ้ <laughs> ตอนนั้นฮดคือมือบ่ออกก็เลยว่าโอ๊ยอย่าฮดทุกมื้อบาฮดว่ะ กลับก่อนได้สร้างเอ้อบาดนี้ มื้ออื่นพุ่นแหละเนาะพ้อกันเด้อ ผู้ทางเบายอดก็ได้ กำลังอัน เอาตีนรถเปลี่ยนตีนรถตีนรถหัว เด้อ ตะเวนค่อยค่ำลงแรงเฮาก็ได้ ฮะ
ผู้ใหญ่ใจดีก็ชื่อให้ใหม่นะติ
บ่ <laughs> โอ้ยนะ
ได้ให้สร้างนะไปหาเลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะติ
ว่า อ่ะจังได๋กะ
เจ๊นี่ก็พอได้ไปติ
ก็ได้สะดวกสบายเนี่ย
เออ ว่าจ้ะ ป้าสาวนวล ทางใดทางเมื่อบัดนี้ ทางพุ่นวะ เออ
ลงทีบแล้ว
ว่า ไปลงทางเมื่อ
ลงเด้เมื่อวานนี่
โอ้ลงทางแล้วบ่เคยไปเนาะไปทางบ้านนาแพกบัด
แม่นบ่ทางเมื่อ
บัด บัดไปให้ข่อยขับรถเนาะข่อยสิพาเจ้าขึ้นเมืองพีนพุ่นแหล้ว
บ่เป็นหยัง
ไปกลับบ้านกลับซองพี่น้องเอ้ยเนาะพ้อกันมื้ออื่นเด้อสบายดี